ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาดูนะคะวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ระดับชั้นป.5 นะคะ ใบงานนะคะ A Portrait of Me นะคะจาก DLTV นะคะชั้นป.5 นะคะออกอากาศเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมนะคะนี่นะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการรู้เกี่ยวกับประวัติโปรไฟล์ของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ เรามาดูกันนะเขาก็ให้นะคะข้อมูลนะคะมาหลายอันเลยนะคะ เราก็มาดูกันนะคะอ่ะนะคะเขาบอกว่า The color of my eyes is color แปลว่าอะไรคะ color แปลว่า สีนะก็นะคะmy eyes eye ก็คือตานะคะสังเกตว่ามี s แปลว่าตาหนึ่งคู่นะมากกว่าหนึ่งนะคะสีของตาเป็นไงคะ สีอะไรเอ่ยเราก็มาดูเนาะมีอะไรให้เลือกบ้างนะคะสีฟ้านะคะ blue นะเราก็ตัดได้เลยนะคะต่อไปนะคะเอา I write with my นะคะจุดๆนะ hand ฉัน write แปลว่าเขียนนะคะ เขียนอะไรด้วย hand มือของฉัน เขียนด้วยคะดูจากที่ตัวเลือกนะคะ ก็น่าจะเป็น left left ที่แปลว่า ซ้ายนะคะ อันนี้ดูสีฟ้านะ หรือสีน้ำเงินนะคะก็คือเป็นคนถนัดซ้ายเด็กคนนี้ เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ ต่อไป I am จุด years old นะ รู้อยู่แล้ว years old นะคะ ก็มาจากการบอกอายุนะคะนะมีมากกว่าก็คือมากกว่า 1 ปีก็มี s ด้วยนะคะ ดูก็คือต้องใส่ตัวเลขแน่นอนนะคะ เราก็เลือกดูตัวเลขไหนที่เหมาะกับการเป็นอายุก็คือ seven 7 นะคะยังจะใส่ตัวเลขเลยหรือว่าเอาภาษาอังกฤษหน่อย seven นะคะ ต่อไป I live in a live แปลว่าอาศัยนะคะ ถ้า live เนี่ยก็คือการอาศัยที่แบบอยู่นานๆ อยู่ค่ะถาวรเลย แต่ถ้าแบบ stay นะคะ คือการไปพักชั่วคราว หรือเช่นออกต่างจังหวัดไปแคมป์อย่างเงี้ยไปนะคะ แล้วก็พักผ่อนช่วงซัมเมอร์เรียกว่า stay นะคะ แต่ถ้า live เนี่ยคือโอ้อยู่นานอยู่หลายปีเลยนะคะดูแล้วตรงไหนดีนะคะ ก็จะดูเป็นเกี่ยวกับที่อยู่สถานที่ต่างๆ เนาะ อ่ะ ก็เป็น I live in a house นะคะ house แปลว่าบ้านนะคะเราก็ใส่เลย อ่ะ ก็จะเขียนภาษาไทยละนะคะนะต่อไป my address is my address แปลว่าอะไรคะ ที่อยู่นะ ที่อยู่ดูตรงไหนที่เป็นที่อยู่คะ นี่เลยนะคะ 1 2 3 Main Street Street แปลว่าถนนนะคะ ก็เป็นถนนเมนของเขานะ ต่างประเทศเขาเป็นอย่างนั้นเนาะ แล้วก็ 1 2 3 Main Street นะคะ ขึ้นต้นตัวใหญ่เพราะว่าน่าจะเป็นชื่อถนนของเขานะคะต่อไป there are there are แปลว่ามีนะคะนะ ถ้าเกิดว่ามีมากกว่า 1 ก็เป็น there are ถ้ามี 1 สิ่งก็คือ there is นะคะ มีอะไรมีคนนะคะคนประชาชนต่างๆ family แปลว่าครอบครัวนะคะ มีเท่าไหร่คะ กี่คนในครอบครัว ข้อนี้นะคะ มีกี่คนคะ 7 คนนะคะ 7 คนในครอบครัว จะสังเกตว่า เอ๊ะทำไมเหมือนจะซ้ำ เพราะว่าครูโบสังเกตแล้วว่าเรามีตัวเลือกทั้งหมด 8 นะคะ 8 ตัวเลือก แต่ในข้อความของเราเนี่ย มีให้เติมนะคะ ทั้งหมด 9 นะ 9 ส่วนที่ต้องเติม 9 คำนะคะต่อไป my phone number my phone number แปลว่าอะไรคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะเบอร์โทรศัพท์ เบอร์อะไรคะ แล้วก็ดูนะ หน้าตามันก็จะไม่ ต่างประเทศก็จะไม่เหมือนเบอร์เหมือนเราอะเนาะนะคะ ก็เป็น 555 เนาะ 555 แล้วก็ 1 2 3 4 ต่อไป my favorite color is favorite แปลว่าโปรดปรานชื่นชอบมากเลยนะคะ หรือชื่นชอบนะ color แปลว่าสีนะคะ สีอะไรที่เขาโปรดปราน แล้วก็ดูว่ามีสีอะไรบ้างนะ blue ใช้ไปแล้วก็คือเหลือ red นะคะ สีแดงนะต่อไปสุดท้าย I have จุด at home home แปลว่าบ้านนะคะ have แปลว่ามีนะคะ ประธานเป็น I you we they ใช้ have ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ he she it ใช้ has นะคะ อันนี้ใช้ has นะคะ แปลว่ามีเหมือนกันนะคะ อ่ะ ตอบมีอะไรดีคะ two dogs นะ หมาสุนัขสองตัวก็ต้องเติม s ด้วยนะคะ สุนัขสองตัว โอเคค่ะ